สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaden Card นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา คุยกันนะครับว่า สี่ กล่องที่ผมเปิดได้โครง deck อะไรบ้างนะครับ แล้วก็คุ้มไหมนะกับการที่ผม pre สี่กล่องแล้วจ่ายไป สี่พัน กว่าบาท <laughs> เอาไว้ให้ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเองนะครับสำหรับคนที่อยากเปิดกล่องนะ เพราะอย่างนี้คือเวลาถ้าเราจะ pre-order เราได้เราได้ราคาพิเศษอะคือเราต้อง pre-order ตอนที่แบบ spoil ยังไม่ออกเลยนึกออกปะคือเราจะยังไม่รู้เลยว่าหน้ากล่องคืออะไรแล้วออกธีมไหนบ้าง เออ มันจะได้ราคาพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็ pre-order ตอนนั้นเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออธีมบล็อกมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ผมได้มา มันคุ้มค่าไหมนะกับการเปิดบล็อก เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ แต่ก่อนจะที่จะไปสรุปเนื้อหานะครับ ขอฝากนิดนึงครับท่านผู้ชม คลิปนี้มันฟรี มันฟรีหมดแหละนะ ทีนี้ผมขอฝากช่องทางผมหน่อยนะ ก็คือการอัปเดตข่าวยูกิโอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า effect card ของแต่ละเดือนอ่ะมันหายังไง เพราะถ้าเราไปหาในเพจที่บอก effect card มันก็จะปนกันซ้อนๆกันเยอะใช่ป่ะ Facebook นี้นะครับผมแก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้ว ผมก็แก้ปัญหาเลยว่าถ้า เราอยากหาเอฟเฟกของเดือนเนี่ย ผมก็ใส่รวมกลุ่มไว้ในแฮชแท็กของแต่ละเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมติเราอยากรู้ว่าเดือน หก เดือนหน้า มีการ์ดเอฟเฟกอะไรบ้างเราก็ไปกดในแฮชแท็กนั้นผมกลุ่มไว้ให้หมดแล้วแล้วก็ไปหาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ ผมช่วยๆกันนะ ได้โอเคมาเดี๋ยวผมสรุปให้ดูแล้วว่า เปิดมาแล้วได้อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ธีมหลักๆเนาะที่มันออกในบล็อกนี้นะครับผม โอเคมา ธีมยอดฮิตนะครับ ที่คนรอที่มันจะลิงก์ไปเดือนหน้านะก็คือตัวของ Shark นะครับ โอเค อันนี้ก็นะครับ ก็เป็น common ธรรมดานะสามใบ Bahamut Shark ก็สามใบ แล้วสิ่งที่มันคือเชื่อว่าสี่บล็อกที่ผมเปิดอะได้ common แค่สามใบเองนะ <laughs> นะครับ โอเค number สามสองอันนี้ผมได้เยอะนะ โอเค ส่วนพวกนี้อย่างละสามหมดเลย นะ ให้ดูสาม สาม สามนะครับสาม นี่ก็สาม สามลำก็ได้สามนะ จริงๆลำได้เยอะนะ เวทชุบก็ได้สามนะครับ แล้วก็กับดักของเขาก็ได้สามนะ แล้วก็ผมก็ลองไปจัดดูเศษๆดูแล้วอะมันก็ มอนนะได้เยอะนะ แต่ว่าพวก Exceed อะได้ไม่เยอะนะครับไอ้เนี่ยผมเปิดสี่กล่องอะผมได้ห้าใบเองนะ ทุกคนเนี่ย <laughs> นะครับ โอเค แล้วส่วนเวทของเขานะ ผมเปิดในแฟ้มให้ดู นี่นะครับ โอเค อ่า อันนี้เวท นี่ผมก็ได้สองใบเนาะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแล้วนะ เวทใบนี้บอกว่าเราสามารถชุบมอนน้ำนะครับ ที่พลังต่ำกว่า หนึ่งพัน ขึ้นมาได้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ตอน end phase จะถูกทำลายนะ เนี่ยก็ได้ประมาณเนี้ยครับนะสี่กล่อง แต่อย่างที่ผมบอกนะ บางคนอาจจะเปิดได้ไม่ได้นี่เลยก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเปิดได้ มันก็อยู่ที่ดวงอีกอยู่ดีอะครับนะ โอเค อ่ะ น้ำผ่านไปแล้วนะครับธีมที่สอง อันนี้คือ Gimmick Puppet นะครับ โอเคนะ อันนี้ได้เยอะมากพูดเลย อันนี้ก็ได้เยอะ อันนี้ก็ได้เยอะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้เยอะเนี่ยทุกคนดูดิเป็น normal เคลือบหมดเลยอะเนี่ย เนี่ย สามใบเลยครับเนี่ย เออ นะ รู้สึก normal เคลือบผมได้ห้ามั้งห้าใบมั้งใบเนี่ย นะครับ อันนี้ไม่เห็นวะ จริงมันเคลือบนะเนี่ย ไม่ขึ้นกล้องไม่เป็นไร ไปต่อ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้เยอะ พวกนี้ก็ได้เยอะนะครับ โอเค แล้วส่วน Secret นะที่ผมได้จากธีมนี้นะก็คือ number สิบห้า นะครับ นี่เลย นี่นะ เป็นระดับ Secret Rare นะครับ โอเค ธีมนี้ถือว่าได้ครบไหมสำหรับผมถือว่าได้ครบนะ อันนี้จบไปธีมน้ำก็ได้ครบนะครับเมื่อกี้ โอเค ผ่านมานะครับ ต่อไปธีม Performage นะครับ หรือ อี เอ็ม นะ ยู อาร์ จริงๆอ่ะต้องบอกงี้คือเราเปิด สี่ กล่องใช่ป่ะ มันให้ ยู อาร์ กล่องละใบใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ random เลยว่าจะเปิดได้ไหมนะ แต่ก็คือ ผมได้สองอ่ะ มันก็ค่อนข้างคุ้มนะ ส่วน เอส อาร์ อันนี้ก็ได้สามนะ คือมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งอ่ะ ผมจำไม่ได้นะ ที่บอกว่าถ้าเขาโดน target มั้งนะ เขาสามารถสเปรย์ไอตัวนี้ออกมาจาก deck ได้ ซึ่งผมมองว่าสามารถไปทำแบบ เอส พี Little Knight ได้นะครับ ก็อันนะ อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าจังหวะดีนะ ผมเปิดได้สาม ส่วนพวกนี้ก็ได้อย่างละสามเนาะ อันนี้เป็น normal คืออุ้ยนี้มีห้าหกใบมั้ง เนี่ยอันนี้ก็ได้ครบสามนะครับ พวกนี้ก็สามหมดไม่มีอะไร สามหมดไม่มีอะไร อันนี้ก็สามนะครับ อันนี้ก็สามโดนปลดมาละ ปลดมาใบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็สามพวกนี้สามหมดเลยนะ นี่ก็สามไอเนี่ย เอส อาร์ ผมเปิดได้สองใบนะครับ นะ ก็ขาดอีกใบหนึ่งก็คือแบบครบเลย complete set เลยนะ โอเค ส่วนตัว Secret อ่ะ ผมเปิดได้ตัวนี้นะครับ เป็น Secret นะ เออ ตอนนี้ปลดมาหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ให้ดูคร่าวๆก่อน โอเค อ่ะ สุดท้ายนะครับธีม นี่ผมชอบธีมนี้มากนะ คือผมเป็นคนอิน ยูกิโอ จี เอ็กซ์ มาก มันมีใครอินป่ะนะ โอเค ตัวเนี้ยผมกะใส่สองอยู่แล้วนะ เพราะมัน search ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ผมได้เปิดได้สองใบก็พอใจละ โอเค ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อย่างละสาม จริงไม่รู้ต้องใส่ป่ะนะ พี่คนนี้เพราะเขาต้องส่งเวอร์สองในการลงอ่ะ เออ แต่ว่าก็มีคนนี้สเปรย์เขาได้นะ แต่มันต้องถูกทำลายจากการ์ดคู่ต่อสู้ ผมว่ามันยากนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็สามนะ สามไม่มีอะไร นี่ก็สาม จริงใบเนี้ยใบ search อะบอกว่าดิสตัวมันนะครับกับการ์ดอีกหนึ่งใบนะ search สอง ซึ่ง ผมมองว่าข้อดีคือถ้าเราไม่โดนอุลาระหรือขัดการ search อ่ะ มันทำให้เราแบบได้สองใบเพิ่มฟรีๆนึกออกป่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่โดนขัดแม่งคือบรรลัยนึกออกไหมเออจริงๆต้องอันนี้ต้องสามนะแต่ผมเปิดได้ใบเดียวนะครับ แต่ก็ไม่แพงนะในกลุ่มเขาขายกันอยู่ใบละร้อยเองมั้งเออใช่ ส่วนระดับพิเศษนะครับ ผมเปิดได้อวดหน่อยอวดหน่อย Collector Rare นี่นะครับ สวยมากนะ Collector Rare เออ แต่ใส่ซองปุ๊บแม่งเหมือน แม่งเหมือนซุปเปอร์เลยว่ะ มีใครรู้สึกปะใส่ซองทีไรคือแบบหายหมดเลยอ่ะ เออ นี่ก็น่าเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มาสรุปให้ recap นะ มีสี่ธีมของที่ได้ก็ตามนั้นนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่า ผมจ่ายไป สี่พัน กว่าบาทอะกับ random ได้ของประมาณเนี้ยคุ้มไหมนะ ซึ่งถ้าจังหวะไม่ดีอ่ะผมอาจจะได้บางใบไม่ครบธีมด้วยนะ ก็ต้องไปสุ่มเอาละกันนะครับ แต่อันนี้พูดจริงผมขอบคุณพระเจ้ามากนะ ผมเปิดได้ใบเนี้ยเออ ดีใจมากเลย นี่เปิดมายังไม่ได้แบบไปทำอะไรเลยนะ ใส่ซองเลยนะครับ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าจังหวะดี คุณก็จะได้อย่างนี้ แต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็คุณอาจจะแบบไม่ได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องก็จบไปแล้วนะ กับการรีวิว recap ทุกอย่างที่ผมเปิดได้นะ ก็พี่น้องก็คิดยังไงอ่ะ คิดว่าคุ้มไหมอ่ะกับการจ่าย สี่พัน กว่าบาทอ่ะ ผม pre มาบล็อกละเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ละเก้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้แหละนะ เออพี่น้องก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ หรือใครได้เจ๋งกว่าผม หรือเปิดอะไรได้บอกมาหน่อยนะ เพราะว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าออกอย่างเงี้ยบล็อกนี้ผมซื้อแยกดีกว่า เออ แล้วก็ซื้ออ่ะ ถ้าเรามองว่าใบไหนมี potential อ่ะซื้อช่วงแรก ๆ เลย เพราะว่ามันจะ คือถ้าเกิดว่าสมมุติเรามองว่าใบนี้เก่งอ่ะ แล้วเราไปรอสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วถ้ามันไปทำผลงานดีใน meta นึกออกว่าราคามันแบบพุ่งเลยอ่ะ Sky Strike เลยอ่ะ เออ นะ เหมือนไอตัวเนี่ยยกตัวอย่างกันรูๆอ่ะ ทุกคนจำได้ปะออกมาแรกๆนะจำได้เลยใบละบางคนแบบรีบก็ขายสองร้อยห้าสิบนะ บางคนก็สามร้อยเออ แล้วเป็นไง พอไปถึงช่วงนึงแม่งขึ้นไปเท่าไหร่ห้าหกร้อยบาท ทุกคนนึกออกว่า เออ อะไรอย่างเงี้ยแหละ ใช่ ถ้าส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดว่าของอะไรที่มันแบบ เออ ถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกเนี่ย ถ้าผมรู้อนาคตนะ ผมซื้อแยกดีกว่า เออ จ่ายสี่พันกว่าบาทแต่ของที่ผมได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมีปล่อยบ้างนะ กับของบางใบที่ผมเปิดได้นะ เออ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สนับสนุนได้นะครับ ผมก็ไม่อยากขายแพงหรอกนะ ก็เข้าใจแหละว่าแบบ เออ คนก็แบบอยากเล่นเขาก็ไม่อยากซื้อแพงเนาะนะ ก็ของก็เดี๋ยวผมลงในเพจ Jaden Card นะครับ ก็ เออ ฝากช่องนี้ไว้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ นะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ พี่น้องขอบคุณที่รับชมทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ